สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Info ช่องของคนรักรถที่ชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกที่นี่เรานำเสนอรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นล่าสุด ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีเครื่องยนต์สมรรถนะและประสบการณ์การขับขี่แบบเจาะลึก เพื่อให้คุณได้รู้จักรถในแต่ละรุ่นอย่างแท้จริง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถซีดานสปอร์ตสุดหรูจากค่ายอเมริกันที่กลับมาพร้อมการปรับโฉมครั้งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Cadillac CT five V รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยรถรุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่ความเร็วหรือสมรรถนะเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ดุดันและการตกแต่งภายในที่หรูหราในแบบฉบับของ Cadillac ที่หลายคนหลงรัก Cadillac CT five V ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญของรุ่น CT five V โดยเน้นให้ตอบโจทย์ทั้งคนที่ชอบขับเร็วและคนที่ต้องการความหรูหราในชีวิตประจำวัน ตัวรถยังคงมีสไตล์ซีดานสปอร์ตขนาดกลาง แต่ได้รับการ refresh ให้ทันสมัยมากขึ้นตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลัง ไฟหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีความเฉียบคม ใช้ไฟเลดแบบ Daytime Running Light ลากยาวลงมาในแนวตั้งสื่อถึงเอกลักษณ์ใหม่ของแบรนด์ กระจังหน้าแบบใหม่เป็นตาข่ายสีดำเงาที่ให้ความรู้สึกดุดัน พร้อมโลโก้ Cadillac แบบใหม่ที่ดูเรียบง่ายแต่ล้ำสมัย ฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจน บ่งบอกถึงพลังและสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่อยู่ข้างใต้ ด้านข้างของรถมีสัดส่วนที่ดูสมดุล ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และยางประสิทธิภาพสูงช่วยเสริมภาพลักษณ์ของความเป็นรถสปอร์ตในทุกมุมมอง ด้านท้ายของ CT five V ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ดุดันไม่แพ้ด้านหน้าด้วยไฟท้ายเลดทรงตัว L คว่ำแบบใหม่และปลายท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตที่ส่งเสียงคำรามในยามเร่งเครื่องอย่างเร้าใจ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ CT five V คุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมในทุกสัมผัส ตั้งแต่วัสดุที่เลือกใช้เช่นหนังแท้แบบ semi-aniline ลายตัดเย็บแบบสปอร์ตแผงประตูตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์หรือไม้จริงตามรุ่น เบาะนั่งออกแบบมาให้โอบกระชับตัวผู้ขับขี่ รองรับการขับขี่ทั้งทางตรงและการเข้าโค้งได้อย่างดีเยี่ยม พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมแป้น paddle shift ที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตและควบคุมเกียร์ได้แม่นยำมากขึ้น ตรงหน้าคนขับจะพบกับหน้าจอโค้งแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด สามสิบสาม นิ้วที่รวมทั้งมาตรวัดความเร็ว ระบบนำทางและจอแสดงผลอินโฟเทนเมนต์เอาไว้ในจอเดียว การแสดงผลคมชัดระดับ เก้า เค สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการของผู้ขับขี่ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและยังมีระบบผู้ช่วยเสียงที่สามารถโต้ตอบได้อย่างชาญฉลาด ระบบเสียงของ CT five V เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเพราะใช้ระบบจากแบรนด์ เอ เค จี แบบรอบทิศทางให้เสียงที่ใสชัดและมีมิติเสียงที่ลึกสมจริงผู้โดยสารทุกที่นั่งจะได้รับประสบการณ์การฟังเพลงที่ไม่ต่างจากอยู่ในห้องอัดเสียงชั้นนำ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light ที่สามารถเลือกสีได้หลากหลายเพิ่มความรู้สึกหรูหราในยามค่ำคืน ด้านขุมพลัง Cadillac CT five V ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน V หก เทอร์โบคู่ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยหกสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและรวดเร็ว ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้ความรู้สึกดิบ สนุกและขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่เพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน สี่จุดหก วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถซีดานระดับกลาง ช่วงล่างของรถถูกปรับปรุงให้ดีขึ้น ด้วยระบบ Magnetic Ride Control รุ่นล่าสุดที่สามารถปรับค่าความแข็งอ่อนได้ภายในเสี้ยววินาที ทำให้รถสามารถเกาะถนนได้อย่างมั่นคงทั้งทางตรงและในโค้ง ไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนแบบไหนก็ยังให้ความนุ่มนวลและมั่นใจในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบ แอล เอส ดี หรือ Limited Slip Differential แบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อที่มีการยึดเกาะดีที่สุด เพื่อให้เกิดการควบคุมที่เฉียบคมและสมดุลมากยิ่งขึ้น เรื่องความปลอดภัย CT five V ปี สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบชุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบแจ้งเตือนจุดบอดระบบเตือนรถตัดหลังขณะถอย และที่สำคัญคือระบบ Super Cruise ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ Cadillac พัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้แผนที่ความละเอียดสูงร่วมกับกล้องและเซ็นเซอร์รอบคัน สามารถควบคุมรถให้ขับเองได้บนทางหลวงที่รองรับ โดยไม่ต้องใช้มือจับพวงมาลัยตลอดเวลา และยังสามารถเปลี่ยนเลนอัตโนมัติได้เมื่อเปิดไฟเลี้ยว ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากในกลุ่มรถซีดานหรูระดับนี้ พื้นที่ภายในห้องโดยสารยังคงให้ความสะดวกสบายกับผู้โดยสารด้านหลัง เบาะนั่งมีขนาดใหญ่รองรับสรีระได้ดีพร้อมช่องแอร์หลังและพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี-C ที่ตอบโจทย์ยุคใหม่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็เพียงพอสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล อีกทั้งยังสามารถพับเบาะหลังแบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ เพื่อขยายพื้นที่เพิ่มได้ ในด้านราคาจำหน่าย Cadillac CT five V ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งเทคโนโลยีความแรงการตกแต่งภายในและความปลอดภัยที่จัดเต็มสำหรับประเทศไทยยังไม่มีการนำเข้าจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าหากผู้นำเข้าอิสระนำเข้ามา ราคาน่าจะอยู่ราวๆ สี่ถึงห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและค่าใช้จ่ายอื่นๆ Cadillac CT five V ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความทันสมัยและพลังที่ควบคุมได้ในมือของคุณ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถซีดานที่ไม่ซ้ำใคร มีสไตล์แบบอเมริกันดั้งเดิมแต่ผสานเทคโนโลยีระดับโลก สำหรับใครที่กำลังเบื่อรถยุโรป อยากเปลี่ยนแนวมองหาความแตกต่างแต่ยังคงความหรูหราและสมรรถนะระดับสูง CT five V รุ่นนี้คือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้จากช่อง New Car Info ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าสนใจอีกมากมาย สวัสดีครับ